เจริญพร มีใครอยากรู้บ้างว่าเอกสารที่ พระปีนเสาชอบถือไปโชว์ที่นู่นที่นี่ ส่งให้นักข่าวบ้างส่งให้ใครต่อใครบ้างเนี่ย เนื้อในมันเป็นยังไง ที่อ้างว่าจะสร้างเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆเพื่อเผยแพร่หรือรักษาพระศาสนา ถ้าสนใจติดตามมาดู แต่ถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะก็จะปิดไปเลย วันนี้อยากจะ มาเล่าให้ฟังเอาเอกสารมาเปิดให้ดูเนาะ หลายคนถ้าติดตามข่าวก็คงนึกภาพออกใช่ไหม มีภาพประกอบด้วยนะ วันนั้นไปที่ช่อง3ท่านก็เอาเอกสารติดตัวไปด้วย ในแง่หนึ่งก็ไปประท้วงคุณหนุ่มกรรชัย จารย์เบียร์คุณแพรรี่ อีกแง่หนึ่งก็จะขายไอเดียตัวเองแหละนะนำเสนอไอเดียว่าเนี่ยฉันจะปกป้องพระศาสนาโดยวิธีการแบบนี้แหละเมกะโปรเจกต์ของฉัน ติดตามตอนต่อไป อะไรคือเมกะโปรเจกต์ของท่าน อันนี้คือเมกะโปรเจกต์ของท่านนะ ชื่ออะไรครับ โครงการสร้างศูนย์การเรียนรู้พุทธศาสนาที่ถูกต้อง Buddhism Knowledge Center ชื่อโครงการก็ชื่อนี้เลยนะ สร้างศูนย์กลางการเรียนรู้พุทธศาสนาที่ถูกต้อง คนรับผิดชอบโครงการนี้คือพระครูประหลัดนั่นแหละ มีเบอร์ด้วยนะ อยาก คุยกับท่านก็โทรไปแล้วกันนะแต่มาจะไม่อ่านเบอร์นะ ภาคีเครือข่ายองค์กรพลังชาวพุทธแม่มีภาคีด้วยชื่นชม แล้วก็อีกอันหนึ่งมูลนิธิพุทธชยันตี 2,600 ปีจำตรงนี้ให้ดีนะ เดี๋ยวตอนท้ายจะได้เห็นว่าไอ้มูลนิธิที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นหรือยัง มันตั้งหรือยัง ระยะดำเนินการโครงการก็คือ 12 มีนาคม 2567 สิ้นสุดโครงการก็คือ 12 มีนาคม 2576 10 ปีด้วยกัน หลักการและเหตุผลของโครงการนี้คือ มันมีภัยอ่ะ นะ ที่ขีดเส้นใต้สีแดงนี่นะพุทธศาสนามีภัยเกิดจากบุคคลที่เข้ามาบวชและประพฤติตัวเสื่อมเสียทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ และอีกด้านหนึ่งก็คือภัยจาก ศาสนาอื่นนะมา คุกคามมา รุกราน ศาสนาไหนก็พิจารณาเองแล้วกันเนาะ ดังนั้นก็เลยจะสร้างศูนย์กลางการเรียนรู้พระพุทธศาสนาที่ถูกต้อง เหตุผลดีไหมโยมตอนนี้ ดีเนาะโอ้ท่านก็รักพระศาสนาใช่ไหมโยม อยากให้พระศาสนาเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมจะมีปัญหาแล้วก็ท่านก็อ้างหลักการสำคัญของชาวพุทธเรื่องศีลเรื่องธรรมว่าคนเข้าใจกันผิดเข้าใจแตกต่างแล้วก็ขัดแย้งกันดังนั้นจึงต้องมีศูนย์กลางที่ว่าเนี่ยมาให้ความรู้ ท่านก็อธิบายเรื่องศีลไปใครอยากได้ข้อมูล ทักมาได้ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ไปโหลดมา ศีลคืออะไรคือปกติ ความเป็นปกติทางกายวาจาใจอย่างนี้เป็นต้นก็อธิบายไป ศีล5ศีล8ศีล10อีกอันหนึ่งธรรมะใช่ไหม ที่ในรายการโหนกระแสว่าธรรมะคืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ด่าชาวบ้านว่าที่มันไม่รู้ก็เพราะว่ามันโง่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ธรรมะคือธรรมชาติที่มีอยู่เป็นอยู่ เป็นไปในทุกสรรพสิ่งอย่างเงี้ยอธิบายบลาบลาบลาไปนะ ขออนุญาตไม่อ่านทั้งหมดนะ และศูนย์กลางการเรียนรู้พุทธศาสนาที่ถูกต้องเนี่ยจะเกิดขึ้นมา จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อการอาศัยการร่วมมือจากทุกๆฝ่ายทั้งบ้านเมืองรัฐบาลคณะสงฆ์และภาคประชาชน แม่เหตุผล ดีๆว่าไหม เห็นด้วยไหมโยม แล้ววัตถุประสงค์หรือเป้าหมายก็คือจะสร้างอาคาร แห่งที่หนึ่ง ที่พุทธมณฑล เนื้อที่500ไร่ สร้างศูนย์กลางอำนาจการปกครองคณะสงฆ์ให้ก้าวทันต่อยุคสมัย อันที่3สร้างศูนย์กลางการเรียนรู้และปฏิบัติการเผยแพร่พุทธศาสนาที่ถูกต้องและการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร เพื่อตอบโจทย์ของยุคสมัยใหม่ ข้อที่4สร้างศูนย์กลางกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนาและวันสำคัญอื่นๆพูดเหมือนว่าตอนนี้ยังไม่มีเนาะ พูดเหมือนว่าตอนนี้ยังไม่มีสิ่งที่ว่านี้นะ ก็ ไม่แน่ใจว่าท่าน คิดยังไงกับสิ่งที่มันมีอยู่เนาะ อ่ะไปต่อแล้วกันนะ ทีนี้เนี่ย ข้อที่5คือ สร้างส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทย อาหารไทยสี่ภาคการแพทย์แผนไทยการนวดแผนไทยอาหารเจวิถีพุทธ ข้อที่6สร้างคอร์สสอนธรรมะที่ได้มาตรฐานสากลเช่นคอร์ส5วัน10วัน15วัน1เดือน3เดือนจนถึง3ปีเลย แล้วก็ชี้แจงรายละเอียดว่าแต่ละอาคารมีห้องอะไรบ้างในรายละเอียดนี้นะ มีทั้งหมด19รายการนะอันแรกเนี่ย แต่ละรายการก็เป็นห้องห้องหนึ่งหรืออาจจะจำนวนมากกว่านั้นนะอย่างเช่นรายการที่ 1.5 เนี่ยห้องพักของ พระภิกษุสามเณรแม่ชีบุคคลทั่วไปถึง 10,000 ห้องแม่อันนี้เรียกว่าทำเมกะโปรเจกต์เลยนะ แล้วก็ศูนย์กลางอำนาจการปกครองคณะสงฆ์ มีทั้งการศึกษาเรื่อง ศาลเรื่องสภาคณะสงฆ์ไทยคณะสงฆ์จังหวัดอะไรว่าไปนะครับสำนักการสื่อสารประชาสัมพันธ์ขององค์กร ท่านก็มีไอเดียดีๆเนาะ ว่าไปทั้งรายการทั้งหมดที่ว่ามา รวมถึงคอร์สอบรมก็มีคอร์สทั้ง5วัน10วัน15วันนี่คือคอร์สอบรมระยะสั้น ระยะกลางก็1เดือน3เดือน6เดือน ระยะยาวก็1ปี2ปี3ปีเป็นต้น อันนี้ก็มีคอร์สอื่นๆด้วยนะ ทีนี้ หน้าสุดท้าย วิธีการดำเนินการก็คือจัดตั้งมูลนิธิพุทธชยันตี 2,600 ปีด้วยงบประมาณ3ล้านบาทให้เป็นผู้รับผิดชอบโครงการแปลว่าอะไร แปลว่ามูลนิธิยังไม่เกิดยังไม่มีการสร้าง เดี๋ยวสร้างก่อนแล้วค่อยมารับผิดชอบตรงนี้และเสนอของงบประมาณจากรัฐบาล1หรือ 20,000 ล้านหรือจากคณะสงฆ์ก็ได้ ภาคเอกชนไทยก็ได้เอกชนต่างชาติก็ได้ ตกลงคือเอามันทุกที่นะ ใครสนใจสนับสนุนก็ติดต่อติดตามท่านไปได้นะกลับไปดูหมายเลขเมื่อกี้นะหรือติดตามท่านทางสื่อต่างๆได้เลย ทีนี้ เขาปฏิบัติการนะมีงานมีแผนงานปฏิบัติการไงประชุมทุกภาคส่วน จัดรวบรวมองค์ความรู้ภูมิปัญญาของสังคมไทยทั้งฝ่ายโลกฝ่ายธรรม แสวงหาแนวร่วมของผู้มีภูมิปัญญาความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเช่นพระสงฆ์ที่เชี่ยวชาญด้าน ปริยัติด้านปฏิบัติที่มีคุณธรรมวิเศษระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ลงมือปฏิบัติตามแผน ระยะเวลาเป็นยังไง 5-10 ปีแบ่งเป็น2ระยะ5ปีแรกก่อสร้างอาคาร5ปีหลังใส่ชุดความรู้ข้อมูลต่างๆเข้าไปและตกแต่งภายใน เรียกว่า10ปีนี้โครงการเกิดเป็นรูปธรรม งบประมาณก็ 12,000 ถึง 20,000 ล้านนั่นแหละ แล้วก็การติดตามเดี๋ยวเรามาดูชัดๆนะการติดตาม นี้ แคปไว้นะ ติดตามคือพระสงฆ์ไทยและพุทธศาสนาจะเข้มแข็งจะเจริญรุ่งเรืองอย่างมั่นคง ข้อ2สังคมไทยสังคมโลกจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่และมีความ ร่มเย็นเป็นสุขและมีสันติภาพอย่างแท้จริง จะเกิดการพัฒนาภูมิความรู้ภูมิปัญญาใหม่ๆที่ประโยชน์แก่ โลก จะเกิดการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในประเทศอย่างกว้างขวาง ต่อมาเม็ดเงินการลงทุนในโครงการเนี่ย 10,000 ถึง 20,000 ล้านบาทจะงอกเงยเป็นร้อยเท่าทวีคูณเป็น1ล้านล้านบาท ถามว่ามันจะเกิดขึ้นตรงนั้นไหม ในตัวโครงการไม่ได้กล่าวไว้แล้วว่ามันจะกลายเป็น1ล้านล้านบาทได้อย่างไร ต่อมาเกิดการจ้างงานหลายแสนคนทั่วประเทศซึ่งก็น่าจะหมายถึงการ จ้างงานก่อสร้างเนาะ ข้อสุดท้ายจะเกิดการพัฒนา โค้ชการสอนธรรมะไปในวงกว้าง ทั่วโลก ฟังถึงตรงนี้เนี่ย คุณโยม เห็นด้วยไอเดียนี้ไหม ยินดีสนับสนุนไหม หรือ ก็แค่เรื่องตลกเรื่องหนึ่ง ใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้นะ ก็สามารถที่จะเห็นต่างเห็นด้วย นะ ตำหนิได้นะตำหนิตมาก็ได้นะแต่อย่าแรง <laughs> เอาเป็นว่าเรามาแบ่งปันความรู้นะอันนี้เป็นแง่ความรู้เนาะก็จะไม่พูดถึงความรู้สึกที่อาตมามีต่อท่านอีกแล้วนะเพราะว่าเคยพูดไปแล้วถูกไหม แต่จะถามทุกคนนะว่า คิดเห็นอย่างไรรู้สึกยังไงกับเมกะโปรเจกต์นี้ เชื่อไหมว่าท่านทำจริง เชื่อไหมว่ามันเป็นไปได้จริง ยินดีไหมที่จะสนับสนุนท่าน หรือว่า ตรงกันข้าม เรื่องนี้ก็แล้วแต่ วิจารณญาณของแต่ละคนเนาะท่านเห็นด้วยสนับสนุนไปเลย ท่านไม่เห็นด้วยก็ปฏิเสธไปมันเท่านั้นเอง ก็อยากจะฝากเมกะโปรเจกต์นี้ไว้ นะ อาจจะไม่เกิดขึ้นในยุคของท่านนะ อาจจะเกิดขึ้นในยุคหน้าก็ได้ หรือว่า ใครอาจจะเอาไอเดียเนี้ยไปใช้ สร้าง ศูนย์กลางการเรียนรู้พุทธศาสนา ซึ่งจริงๆแล้วหลายหน่วยงานก็พยายามทำสิ่งนั้นใช่ไหม หลายวัดเลยที่ทำ หลายองค์กรเลยที่ทำกันอยู่ ซึ่ง ตรงนี้อาจจะไม่เอ่ยถึงนะใครที่สนใจพุทธศาสนาก็คงรู้เนาะในเมืองไทยเราหรือในต่างประเทศก็จะมีแต่ละองค์กรแต่ละวัด ทำกิจกรรมต่างๆหลากหลายด้านเพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดใจ รับฟังรับรู้ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข นะกับความรู้เรื่องเมกะโปรเจกต์ของหลวงพี่ปีนเสาใครสนใจเชียร์ไปได้เลย เจริญพร